ครับ วันนี้เราจะมาแปลกนิดหนึ่งนะครับ พอดีพี่ๆน้องๆกันมาก็มารื้อตรงชั้นตรงข้างหลังนะครับหรือตรงชั้นข้างหลังคือยังไงครับ เห็นภาพถ่ายนะครับ เห็นภาพถ่ายตอนเป็นฟิล์มนะครับ ตอนเป็นฟิล์มสมัยผมเล่นพระตั้งแต่เริ่มแรกมหาศาลมากนะครับ มหาศาลมากนะครับ เป็นทั้งพระกรุซะส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวเป็นพระถ้าเป็นพุทธคุณแม่จะบอกกันอีกทีนะครับเราเราคอนเทนต์กันดีๆนะครับ เยอะมากสมัยก่อนอย่าลืมครับ สมัยก่อนจะลงสื่อโซเชียลไม่มีจะมีเป็นหนังสือ นะครับ เป็นลงหนังสือไม่พอต้องถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มีฟิล์มนะครับ มีฟิล์มสมัยก่อนนะครับ สมาชิกอาจจะไม่บางยุคใหม่จะไม่เคยเจอนะครับ เรามาดูตรงนี้เห็นไหมฮะ สมัยก่อนผมเก็บไว้ผมจะเก็บเป็นคนที่เก็บพระเยอะมากคืออันดับหนึ่งเห็นไหมฮะทุกวันนี้ไม่มีแล้วคืออัลบั้มโกดักขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ฟิล์มนะครับเห็นไหมฮะฟิล์มจะเป็นฟิล์มเล็กๆ ขนาดนี้เองนะครับ เป็นฟิล์มแล้วก็ข้างในนะครับ ข้างในเขาจะมีเขาจะมีแผ่นฟิล์มอยู่นะครับเขาจะมีแผ่นฟิล์มก็จะเป็นอย่างนี้เลยสมัยก่อนจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็คือประประมาณปีสัก สี่สิบสอง สี่สิบสาม ตอนนี้ผมยังไม่มีห้องตรงนี้เลยนะครับ แล้วพอมาตรงนี้นะครับ พอมาตรงนี้นะครับ นี่คือเล่มที่หนึ่งผมจะเก็บไว้เลย นะครับบอดี้มาเล่มที่แปดสิบสอง แปดสิบสอง นี่ก็ผมมาที่นี่แล้วนะครับ เป็นเริ่มเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ เริ่มเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ ไม่มีฟิล์มแล้วนะครับ นี่สำหรับพระกรุนะครับ นี่คือต้องคือ ขนาด รูปภาพเป็นจัมโบ้หมดแล้วนะครับ รูปภาพเป็นจัมโบ้หมดแล้วนี่คือ เรามาให้ดูชมกันนะครับ คือสิ่งหนึ่งนะครับ คือความตั้งใจจริงนะครับ สิ่งที่สองคือ ต้องรักในอาชีพของเรา แล้วก็ต้องศรัทธาที่เราทำอยู่นะครับ อันนี้นะครับเก็บมาโดยรวมแล้วนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ย การภาพพระทุกวันนี้คือ เด็กรุ่นใหม่ เซฟในเครื่องได้ แต่สมัยก่อนเห็นไหมฮะสมัยก่อนจะเก็บเป็นฟิล์มแบบนี้หมดเลยนะครับ แล้วค่อยว่ากันนะครับ อี พี หน้าเราจะพูดถึง เรื่องพุทโธเหมือนกันนะครับ อี พี หน้านะครับวันนี้เป็นพระกรุก่อนนะครับ วันนี้นะครับเรายังไม่ได้ถ่ายพุทโธแล้วก็ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆเลยนะครับ แต่ละอย่างแต่ละเรื่องนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ